สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอัปเดตของวันที่ 8 เดือน 8 กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีการอัปเดตเข้ามา 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ buff ตัว buff ใหม่นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 จะเป็นเรื่องระดับความยากที่เพิ่มระดับความยากใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกก่อนก็คือตัว buff นะครับสำหรับตัว buff เนี่ยเราจะเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ เลือกด่านอ่ะผมเลือกเป็น นี่ก็ได้ศึกลอยฟ้า เดี๋ยวผมจะใช้ทีมสายฟ้าก่อนละกันนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งขวามือนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราจะได้ resonance ของตัวทีมนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นการเพิ่มค่าของทีมนั้นๆนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยเป็นทีมสายฟ้ามันก็จะเพิ่ม damage ของทีมสายฟ้านะครับ ทีนี้ในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาคือฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเขียนว่านักล่าผู้สนับสนุนนะครับ ซึ่งจะมีช่องอยู่ 3 ช่อง แน่นอนว่าไอตัว buff ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัวทีมหลักนะครับเป็นธาตุอะไร ตัวที่เราจะใส่ในช่องซ้ายต้องเป็นธาตุนั้นนะครับ มันถึงจะ buff ตัว ธาตุของทีมหลักให้ แน่นอนว่าตัวเกมมีการทำไอคอนแบบง่ายๆให้เรานะครับ ก็คือลูกศรขึ้นตรงนี้นะครับ อย่างในทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นทีมสายฟ้า ผมก็เลือกทีมสายฟ้านะฮะ เห็นไหมครับว่าพอเราเลือกทีมสายฟ้าปุ๊บ ตัวเวอร์จิลหลอดสายฟ้ากับยามะพูดผิดฮะเวอร์จิลนักพเนจรสายฟ้าเนี่ยจะมีลูกศรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลเวลท้าทายเนี่ยจาก 25 ก็ขึ้นมาเป็น 26 นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะต้อง ดูธาตุให้ตรงกันกับตัวหลักด้วยนะครับ หมายความว่ายิ่งเรามีตัวละครเยอะ เราก็ยิ่งได้เปรียบในการจัดทีมตรงนี้นะครับ ในส่วนของค่าต่างๆนะครับ ไม่ใช่ผมกดผิด ต้องกดตรงนี้นะฮะ มันจะเห็นค่าตรงนี้นะครับสำหรับค่าตรงนี้เนี่ย จะมีปัจจัยอยู่ทั้งหมด 2 อย่างนะครับ ในการเพิ่มค่าให้สูงขึ้น อย่างแรกนะครับเป็น rank ของตัวละครนะครับ ยิ่งสูงค่าที่ได้ตรงนี้ก็ยิ่งสูงตาม อย่างที่ 2 คืออาวุธประจำตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้ลอง คือผมลองใส่อาวุธธรรมดาแล้วนะฮะ ค่า Attack เนี่ยมันลดไปเยอะเลย แต่พอกลับมาใส่เป็นอาวุธประจำตัวเนี่ยมันได้สูงนะครับ อย่างเช่น ผมใส่ตัวของ Vergil หลอดสายฟ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่ Vergil หลอดสายฟ้าเนี่ยมันจะได้ buff พลังโจมตี 2,400 นะครับ แต่พอถอดดาบออกปุ๊บเหลือ 1,400 ซึ่ง จาก 1,400 แล้วมาเป็น 2,400 มันหายไป 1,000 ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับอาวุธประจำตัว 4 ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ buff ที่มาใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมใช้เนี่ยทีมกายภาพก็ได้โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นทีมกายภาพ ซึ่งไอตัวกายภาพเนี่ยตอนนี้ผมมีแค่4ตัวนะครับ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยมันจะได้หมดเลยเห็นไหมครับว่าเลเวลท้าทายเนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยนะครับตรงจุดนี้ ผมใส่สายฟ้ามา เห็นไหมครับว่ามันจะแยกออกจากกันนะครับว่าอันบนเนี่ยเป็น buff ที่ให้กับทีมกายภาพส่วนอันที่2จะเป็น buff ที่ให้กับทีมสายฟ้านะครับตรงจุดนี้นะฮะ ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรในส่วนนี้แล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ในส่วนของ ค่าต่างๆนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 มีทั้งหมด4แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเพิ่มค่า Attack อย่างเดียวอย่างที่2เพิ่มค่าพลังป้องกันกับค่า HP แล้วก็อย่างที่3เพิ่มค่าพลังป้องกันอย่างเดียวอย่างที่4เพิ่มค่า HP อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครตัวไหนให้ค่าอะไรบ้างเรามาดูกันที่อันแรกก่อนเลยนะครับก็คือ ให้ค่า Attack นะครับ สำหรับตัวค่า Attack เนี่ย จะมีด้วยกันทั้งหมด4ตัวนะครับก็ตัวแรกคือ Virgil หลอดสายฟ้านะครับตัวที่2 Virgil ผู้ข้ามมิติตัวที่3 Tis นะครับแล้วก็ตัวที่4เป็น V น้ำแข็งนะครับ ส่วน ตัวละครที่ให้ค่าพลังป้องกันกับค่า HP คู่กันนะครับตัวแรกเป็น Virgil ยามะเหนือโลกีนะครับตัวที่2 Virgil นักพเนจรสายฟ้าตัวที่3 Lady Spark ตัวที่4 Lady แม่มดน้ำแข็งตัวที่5นะครับนีโรเริ่มต้นตัวที่6ดันเต้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวที่7เนี่ยเป็นดันเต้หมัดไฟนะครับ ในส่วนที่ให้ค่าพลังป้องกันอย่างเดียวก็จะมีเลดี้คลังแสงนะครับที่ให้ค่าพลังป้องกันอย่างเดียวนะครับตัวเดียว ตัวที่ให้ค่าเลือดอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นดันเต้ชาวร็อกนะครับ แล้วก็อีก4ตัวที่ผมไม่รู้เพราะผมไม่มีนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นดันเต้ดาบคู่ตัวที่2วีเสือดำตัวที่3ดันเต้องคลักษ์แล้วก็ตัวที่4นีโรมืออัญเชิญปีศาจนะครับแต่ว่าตัวนีโรมือปีศาจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ค่า Attack นะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Limited เหมือนกับพวก Virgil หลอดสายฟ้ากับ Virgil ข้ามมิติอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะให้ค่า Attack ซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของ buff ใหม่นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่าไอตัว buff ใหม่เนี่ย ยิ่งตัวละครเป็นตัว Limited เนี่ยค่าที่ได้ก็จะยิ่งสูงตามนะครับจากที่ผมสังเกตนะ ประมาณนี้ครับสำหรับ buff ใหม่ อันที่ 2 ก็จะเป็นโหมดทีมนะครับ หรือเรียก Co-op ง่ายๆนะครับ สำหรับตัว Co-op เนี่ย เดี๋ยวจะมีความยากมาใหม่อีกหนึ่งระดับนะครับ ซึ่งจะเปิดให้เราได้เล่นเนี่ยวันที่ 12 นะครับ แต่ว่าตัวเกมเอา patch อัพ patch เข้ามาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เรายังต้องเล่นเป็น DMD ไปก่อนนะครับ ซึ่งไอตัว ความยากใหม่เนี่ย มันจะ ใช้เลเวลท้าทายอยู่ที่เลเวล 25 นะครับ ก็เรียกได้ว่า อย่างน้อยๆ ต้องมีตัวระดับ EX สัก 1-2 ตัวในการแบกด่านนั้นนะครับ ถ้าไม่มีตัว EX เลยผมว่าน่าจะยากอยู่นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปลองดูก่อนว่า ตัว EX 1 ตัว แล้วไปแบกเพื่อนอีก 3 คนเนี่ยจะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวผมมารายงานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ต้องลองดูฮะ แต่ว่าเลเวลก็โหดอยู่ 25 ถ้าเกิดมัน ตัว EX ตัวหนึ่งแบกไหวก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันวันที่ 12 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่ารายละเอียดในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่สงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิม เพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจง่ายๆเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปรายละเอียดอัปเดตในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ